สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ เค Review ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับรีวิวล่าสุดของยานพาหนะทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และระบบขนส่งสาธารณะสุดล้ำจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดของรถไฟความร่วมมือระหว่างจีนและไทยที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่จะเปลี่ยนโฉมการเดินทางและระบบโลจิสติกส์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถไฟความเร็วสูง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ รถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยและสวยงาม ด้านนอกตัวขบวนโดดเด่นด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและลู่ลม ตัวรถถูกออกแบบให้สามารถลดแรงต้านอากาศได้สูงสุดเพื่อเพิ่มความเร็วและประหยัดพลังงาน สีสันที่ใช้จะเน้นโทนสว่างพร้อมลายเส้นที่แสดงถึงเอกลักษณ์ความร่วมมือระหว่างไทยและจีน ทำให้เมื่อมองเห็นจากระยะไกลก็สามารถจดจำได้ทันที ด้านในตัวรถได้รับการออกแบบเพื่อรองรับผู้โดยสารจำนวนมาก แต่ยังคงเน้นความสะดวกสบายเป็นหลัก เบาะนั่งทำจากวัสดุคุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้ดี แบ่งออกเป็นหลายระดับชั้นตั้งแต่ชั้นมาตรฐานไปจนถึงชั้นพรีเมียม โดยแต่ละที่นั่งมีพื้นที่วางขากว้างขวาง ช่องเก็บสัมภาระและโต๊ะขนาดเล็กเพื่อใช้งานระหว่างเดินทาง ระบบไฟส่องสว่างภายในใช้เทคโนโลยีเลดแบบประหยัดพลังงานและสามารถปรับระดับความสว่างได้เพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย หัวใจสำคัญของรถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า คือความเร็วและประสิทธิภาพรถไฟขบวนนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ในประเทศไทยสั้นลงอย่างมาก ตัวอย่างเช่นการเดินทางจากกรุงเทพไปนครราชสีมา ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเศษเท่านั้น และยังสามารถเชื่อมต่อเส้นทางไปยังลาวและจีนตอนใต้ได้อย่างต่อเนื่อง ระบบขับเคลื่อนของรถไฟใช้เทคโนโลยีมอเตอร์ไฟฟ้าความเร็วสูงที่ให้ทั้งพลังและความเงียบ เสียงรบกวนภายในขบวนจึงน้อยมาก ผู้โดยสารสามารถนั่งพักผ่อนอ่านหนังสือหรือทำงานได้โดยไม่ถูกรบกวนระบบกันสะเทือนและรางรถไฟถูกออกแบบให้รองรับความเร็วสูงได้อย่างมั่นคง ลดแรงสั่นสะเทือนและทำให้การเดินทางราบรื่นตลอดเส้นทาง ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยของรถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า ได้มาตรฐานระดับโลกมีระบบตรวจสอบสภาพรางและขบวนอัตโนมัติ ระบบเบรกไฟฟ้าที่สามารถหยุดรถได้อย่างมั่นคงแม้ในกรณีฉุกเฉิน กล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกตู้โดยสาร รวมถึงระบบตรวจจับอุณหภูมิและความปลอดภัยด้านสุขภาพเพื่อรองรับการเดินทางยุคใหม่ที่เน้นความปลอดภัยสูงสุด นอกจากความเร็วและความปลอดภัยแล้ว รถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า ยังโดดเด่นในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ภายในขบวนมีหน้าจอแสดงข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์ มีบริการ Wi-Fi ความเร็วสูงตลอดเส้นทางที่นั่งทุกจุดติดตั้งพอร์ตชาร์จไฟฟ้าและ ยู เอส บี เพื่อรองรับการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผู้โดยสารสามารถใช้สมาร์ทโฟนหรือโน้ตบุ๊กได้ตลอดการเดินทางเหมือนนั่งทำงานในออฟฟิศเคลื่อนที่ หากมองในเชิงการออกแบบด้านการบริการ รถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า มีห้องโดยสารหลายประเภทชั้นมาตรฐานให้ความสะดวกในราคาที่เข้าถึงได้ ส่วนชั้นธุรกิจมีเบาะนั่งที่กว้างและปรับเอนได้มากขึ้น พร้อมพื้นที่วางขาแบบสบายพิเศษ และสำหรับชั้นพรีเมียมหรือ วี ไอ พี ผู้โดยสารจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่หรูหราด้วยเบาะปรับเอนเต็มที่ บริการอาหารและเครื่องดื่มพิเศษ และความเป็นส่วนตัวสูงสุด ในตู้โดยสารกลางมีโซนร้านอาหารและคาเฟ่ที่ให้บริการอาหารทั้งไทยและจีน ผู้โดยสารสามารถลุกมาเลือกซื้อหรือสั่งบริการถึงที่นั่งได้ ระบบจัดการภายในขบวนทั้งหมดใช้ระบบอัตโนมัติ ทำให้การสั่งอาหารหรือจองบริการต่างๆทำได้ง่ายผ่านหน้าจอสัมผัสหรือแอปพลิเคชันบนมือถือ อีกหนึ่งจุดเด่นของรถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า คือความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าและการใช้วัสดุน้ำหนักเบาทำให้ปล่อยคาร์บอนต่ำกว่าระบบขนส่งแบบดั้งเดิมมาก การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้โครงการนี้กลายเป็นหนึ่งในระบบขนส่งสาธารณะที่ยั่งยืนและสนับสนุนนโยบายลดโลกร้อน สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางระหว่างประเทศ รถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า ยังเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญในโครงการรถไฟสายใหม่ที่สามารถวิ่งต่อไปยังนครหลวงเวียงจันทร์และเข้าสู่ประเทศจีนได้โดยตรง ทำให้การเดินทางจากกรุงเทพไปคุนหมิงสะดวกและรวดเร็วกว่าเดิม เป็นการเปิดประตูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่สำคัญของภูมิภาค การทดสอบและใช้งานจริงในช่วงแรกแสดงให้เห็นว่ารถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า สามารถทำงานได้อย่างเสถียรและเชื่อถือได้ ระบบทั้งหมดผ่านการตรวจสอบและควบคุมโดยวิศวกรทั้งจากจีนและไทยที่ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด การบำรุงรักษาถูกออกแบบให้ง่ายและใช้เวลาน้อย ทำให้สามารถให้บริการได้ต่อเนื่องโดยไม่สะดุด ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้รถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นมากกว่าระบบขนส่งแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนา การเชื่อมต่อและความร่วมมือในอนาคตการเดินทางที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมงจะถูกย่นระยะลงเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง และยังมอบความสะดวกสบายเทียบเท่าการบินในราคาที่คุ้มค่า วันนี้ เจ เค Review ได้พาทุกคนมาสำรวจรถไฟจีนไทย สองพันยี่สิบห้า กันแล้วหวังว่าทุกคนจะได้เห็นถึงจุดเด่น ความสามารถและอนาคตของระบบขนส่งใหม่นี้ หากคุณชอบการรีวิวในครั้งนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เจ เค Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราขอบคุณที่รับ